สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดั้มรถขุด by Teacher Nin นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อู่ประเสริฐการช่างนะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านกวดนี่แหละนะคะ นี่ เจ้านมเย็นนะคะ ได้รับบาดเจ็บ นั่นก็คือดอกจอกแตกนะคะ เมื่อวานก็วิ่งไปซื้ออะไรอยู่ที่โคราชนะคะ ไปซื้อดอกจอกใช่ไหมแหละไปซื้อที่เซียงกงที่โชคชัยค่ะ แล้วก็กลับมาก็เย็นพอดีช่างก็เลยเขาเลิกงานหมดแล้ว วันนี้ก็ ทำต่อค่ะ ตอนนี้บ่ายโมง 22แล้วยังไม่เสร็จเลย นี่น่าจะกำลังประกอบอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดู ช่างกำลัง ทำให้อยู่ อันนี้เราอยู่แบบ อู่อยู่ท่ามกลางป่าอ้อย เมื่อวานก็รถตัดอ้อยอยู่ตรงนี้ วันนี้ก็ตัดอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็เมื่อกี้ย้ายไปอยู่ทางนู้น แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีรถตัดอ้อย รถตัดอ้อยเยอะมากเหม็นน้ำมันมากเลยอะน้ำมันเครื่องหรือเปล่า เดี๋ยวพาไปดูนะคะ
ไปซื้อต้มยำ
คันนี้ก็
เพื่อน
แม่มดเป็นคนขับนะคะ กำลังจะใช่ไหม กำลังจะขับเที่ยวแรก ได้ยินเสียงดังปัก สรุปแล้วเมื่อวานก็เลยไม่ได้สักเที่ยวนะคะ ได้เอารถมาซ่อม ก็ต้องรออะไรก็ เมื่อวานกับวันนี้มันจะไม่ได้วิ่งงานแหละน่าจะได้วิ่งอีกทีน่าจะพรุ่งนี้เลย เย็นของเรา เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ช่างอยู่ฝั่งนู้น
พวกฝรั่ง
ฝั่งนี้
ซ่อมรถตักปีที่แล้วไง ร้านก็เอามาทีนี้
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
ช่าง เคส นี้ช่างของไอ้ ผลิต มันมาแล้วมันทำไม่ได้
เปิดเบอร์หนึ่งไว้ เบา
มันเสียไดสตาร์ทไปสองลูกอ่ะ เลยหลานไม่ได้ทำงานมันเลยโพสต์ มันบอกว่า ไม่เอาเทเลอร์ เอากลับโรงงานคืนเลยผมไม่เอา นี่ทั้งผู้จัดการทั้งฝ่ายไร่ฝ่าย มาหมดเลย มาให้มาทำ
ตรงนี้จะเป็นตัวล็อกลูกปืนนะ
เปิดรุ่น
ขอจะได้ออกทั้งหมด
F2
สองตัว ตัวนี้เนี่ย
ผมบิดผมออกแรงนี่ไม่ได้เลยแค่ ผมทำงานเนี่ยฉีดจะนี่ ผมไปถอดประกอบไอ้บล็อกเมื่อกี้ ยกให้แก ยกบิด แล้วออกยาว ไม่เอาบล็อก ได้ไหม
โอ้ บ่าย 2กว่าละ ยังไม่เสร็จ
ได้อยู่
อืม ไหนอะได้ยินเสียงอ๋อเขาอยู่ข้างใต้
ได้ที่ก็ เป็นสอง
นี่แบบนี้
ที่อยู่นะ
มองเห็นไหมคะ
ตัว
มันย้อนแสงนิดนึง อ๋อ มันอยู่ข้างในอะนู้น เออคิดว่า เอ๊ะเขาแกะตรงล้อทำไมวะ
จะสู้ไหม
ตั้งเปิด ตังลงที่
คนที่ไปคิดค้นรถขึ้นมาเนี่ย
ผมเงินประจำ
เก่งเนาะ
มีตังค์ที่
มันต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ว่าเขาภูมิใจแล้วผมได้
อันนี้ให้คุณมาสร้างมันเป็นล้านกว่าแล้ว
นะ คือว่ากว่าจะวิ่งได้เงินหมื่นนี่ต้นหมดเป็นหมื่น
เออ
ใช่ตัว
โอเคบนอีกแล้ว
แต่นี่ได้เงินหมื่นนะ แล้วช่วงนี้วิ่งได้
แล้วแกว่าไง
รายวันเนี่ยไม่ถึงพัน
ผมบอกเอา10 ล้อให้ลูกอ่ะ500,000วิ่งมาอยู่23 คัน
อันนี้ก็ที่อู่ก็รถเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าหนูแกทำที่เก็บของแล้วแบบ รถขนอ้อย เส้นนี้นี่รถอ้อยวิ่งตลอดเลยนะคะ เส้นบ้านกวด วิ่งไปโรงงานน้ำตาลสุรินทร์ รถจะวิ่งแต่ทางนี้เลย อันนี้ก็น่าจะซ่อมหมด เยอะอยู่นะ พอไปซื้อของเมื่อวานก็ 7,000 กว่า ดอกจอก 7,500 ซื้ออะไรอีกก็ไม่รู้ อารมณ์อะไรอีก แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นค่าแรงช่างที่ซ่อมอีกนะคะ ที่เปลี่ยน เสร็จแล้วก็หาเงินให้เยอะๆนะคันนี้น่ะ มันๆเด้อ อ่ะ มีเสียงสตาร์ทรถแล้ว สงสัยจะเสร็จแล้วค่ะ เอาได้ไหม ได้อยู่ โอ้ 2 วัน แต่ถ้าจะไปวิ่งก็ได้อยู่นะ จะไปวิ่งตอนนี้ ก็น่าจะได้สัก 1-2 เที่ยวมั้ง ถ้าเขาไม่เลิกงานเร็วนะ ฮะ ก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ เพราะว่าสตาร์ทรถแล้ว โอ้ บังฝุ่นขาด บังฝุ่นแตกแล้ว อีกไม่นานน่าจะได้เปลี่ยนบังฝุ่นใหม่ได้เลย มันหัก เอาน้ำลงแล้ว คนขับมารอแล้ว อยากทำงานแล้วมั้งนี่ โอ้ ขี้ไหล พูดทำไมมันลงเร็วจัง เออ มาเลย โดนคันขาวก็พอ ได้ไหม ไม่ถอยออกไปตรงนู้น ถอยไม่ได้เหรอ ได้ไหมอะ ถ้าไม่ได้จะไปขยับรถให้ก่อน เฮ้ย จ่ายอะไร โอ้ย โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin นะคะ แล้วก็เพจ S700 พาชมรถดั้มรถขุด by Teacher Nin ด้วยนะคะ โอ้ รถอ้อย หัวลาก S700 สีดำลูก แรงมาก ขนาดรถหนักด้วยนั่นน่ะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ